ถูกต้อง ไม่เป็นไร
พ่อหาเจอพ่อตีนะ
นี่ครับ ผ่านคลอง
เก่งเก่งเดี๋ยวตีเองด้วย
ครับสวัสดีครับมาถึงคลองโคนแล้วนะครับวันนี้ จุดรวมพลนะครับก็มีเอา เหยื่อมาขายด้วยครับนี่ครับ
โอ้จะไหวไหมเนี่ย
ฮัลโหลจ้านี่ครับเหยื่อ
ผมว่าเดินไกลไม่ได้ไม่ต้องคนฝั่งเยอะมา
ก็ คันเบ็ด
เดินหน่อยเดียวพี่
ที่พักคัน
เดินไม่ไกล
น้าแมนสวัสดีครับ
เพื่อจะมีช้างเผือกหลงอยู่ข้างใน
ตัดผมหล่อเพื่อมา ตกปลา
ไม่รู้ตัวเก่า
ออกเดินทางมาแล้วนะครับ เตรียมเข้าหมายอีก10 กิโล เดิน เป็นกิโลเลยครับตอนนี้ บรรยากาศข้างๆ เป็นสุดยอด อีกทริปหนึ่งครับที่ โหทรหดดิ เดินก็เป็นกิโลครับดูถนน โห เดินแทบไม่ได้เลย โหนี่ ต้องลุยเข้า ไม่รู้กี่กิโลนะ โอ้โหดู ทาง เกือบ2 กิโลที่ต้องเดินแบบนี้นะ กว่าจะได้ตกปลา หมดแรงพอดี อ๋อโอเคครับ เป็นไงครับสบายสบายไหม
โอ้ยมาทำไมกันเนี่ยนอนอยู่บ้านดีกว่า
สบายดีไหมครับ
ขวาว่าทางซ้าย ไหนลึกกว่า
รองเท้าแผ่นยางหลุดไปแล้วอะ
เดินอ้อมไปนู่น
โอ้โห
หมายฝั่งที่ลึกอ่ะ
เนี่ยฝั่งเนี้ย
ยังเหลือตรงฟองน้ำไง
หรือมันลึกคอมอยู่แล้ว
ถ้าหมดฟองน้ำก็เท้าเปล่าแล้วอะ
ตัวเล็กเดินเข้ามาก็เจ๋งลึกกว่านี่นะปฏิเขาตีเนี่ย
โอ้โหละแทบหมดแรงเหมือนกันเนี่ย
อ๋อตรงนี้ลึกกว่า
ก่อน
โอ้ต้องเอาน้ำไว้
อยู่หน้าประตู
อ่าฮะมันไปรอท่อครับ
โอ้
อ๋อทิ้งช่วงนี้นะนกมันโยกแล้วไม่ไว้ใจมันใช่ไหม
โห
แผ่น
โอ้โห
มันหลุดไปแล้วนี่
โอ้โห
ไอ้นี่หลุดไป
ใครไป
ใช่ซ้ายขวาได้หมด
ไม่เราต้องทิ้งช่วง
บูทระวังลื่นนะครับ
รับบัตรคิวกันนะครับรับบัตรคิว
ไม่เหนื่อยครับไม่เหนื่อยยาดมติดตัวมาตลอด
โอ้เอาที่คล้องมาขนาดนั้นถ้าหมดของหมดนั่นจะทำไงเนี่ย
ไม่ได้หวัง
ยังไม่ได้ตกปลาเลย
<laughs> ไป
ฝากอะไรได้มั้ง
มาฝากคันกับผมไม่ได้
ได้ไหม
นะ
นึกว่าบอกฝั่งนี้ใช่ไหม
มา ได้ผมสบายสบายครับไม่มีอะไร
ผมนี่จับได้ขนาดเดินเดียวๆยังเสียวเลย
นี่แหละปัญหาคือลื่นเลยน้อง
ได้ไหมได้นะ
ได้ครับ
นะต้องเอา
ต้องมีมือหนึ่ง
ใช่ใช่ครับก็ ลังเนี่ยต้องถือไปคนเดียวเดียวเลย
ได้
เดี๋ยวค่อยมาต้อง ตามคนละรอบเราเอาพวกนี้ไปวาง
วาง
ได้ครับ
เอาไปวาง
ได้ครับ
ถ้าเดินอย่างเงี้ยผมว่า
ไม่น่ารอด
จอดรถตีได้เลย โอ้ ตีไม่ได้ดิ
ผมเข้ามาไม่ทันตอนนี้มาไม่ได้ มันระวังมา รถมันแยกนะ
เดินจากหัวโค้งมานู่นน่ะอะไรวะจานบอยมาไงวะ
ครับ
โหไซส์ดีด้วย ผิวน้ำนะครับเมื่อกี้ ครับทีม เดี๋ยวมันก็กัดผม โดนไปแล้วหลุดไปแล้ว
กัดอะไรอ่ะ
ฮะกัดคอ
กัดคอเหรอ ไม่ตี วางไว้วางไว้
โอ้ ถูกต้อง ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะ เอ้ยติด
Thank you กัปตัน
ขอบใจมากน้อง
ตีนะ พ่อเจอพ่อตีนะ
นี่ครับ hardcore สีทอง แน่นอนเนี่ยโอ้โห ไซส์ hardcore นะครับ โอเค
กีหลุด
5 ตัว
ปลายางกระเด็นเข้ามาเฉียวหางปลายางเฉียวปลายาง เฉียวหูฟุบ
กัดอะไรเนี่ย hardcore นี่
สวย
โอเค
ได้เลยได้เลย มานี่มาลูกมาอย่าดื้ออย่าดื้อ มาลูกอย่าดื้อมานอนมาเลย
รุด
หวยแล้วมาแล้วเว้ย
ไม่
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
มี3มี4ตัวเนี้ย
โอ้โห นะ
มาช้าแต่ก็มานะ
มาแล้วครับมาแล้วผมเช็คอินแล้วฮะ
ดูอะน้ำมันตื้นนะเว้ย
อยากโดนผิวน้ำเหมือนตอนนี้
เมื่อกี้ให้2 ทีแล้วพี่อะ ฟันแม่งไม่คมพอ
ขอผิวน้ำสักตุ้มแบบ
มีอะไรเปลี่ยน
ก่อน15 นาทีวินาทีครับ ผมไม่เห็นกินเลย
กิน OSP
ผมก็ OSP โอ้โห
ตัวขวดนมอยู่เลยมัน
เฮ้ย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 
อันนี้นะครับ
เมื่อกี้กับทีอย่างเงี้ย
แล้วขอถ่าย
ตัวนี้จะหนีนะ
อ๋อ
โอเคโอ้โห สวยงามครับ
สวยงามพระราม
OSP สนเจิ้นวะเนี่ย
เราต้องใช้ใหญ่
โอ้โห
โอ้โห
ถามว่าโม้ขวดนมยังติดอยู่เลย
โอ้ตกปลาคือการพักผ่อนครับ เป็นไงครับ กี่ตัวครับ
สามเท่าเดิมล่ะ
เอาตรงนู้นเหรออ๋อ นี่ครับ นี่ครับ hardcore ไซส์ประมาณนี้ นี่ครับ หัดข้อซาดีน ได้เรื่อง นี่ครับ ซาดีน อ๋อครับ หาปลาอยู่นะครับ กำลัง ออกจากป่านะครับกลับบ้าน นี้ปลากัด ไม่ค่อยดีเลย กัดน้อยไปหน่อยแต่มากัดดีช่วงเย็นนะฮะ โอเค เลยประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปสรุป ผลประกอบการให้เพื่อนๆ อีกทีนะครับ
โอ้
พี่นัทถือออกมาแล้วได้อีก2ตัวตรงนั้น <laughs>
ยังไงครับ
สองตัวครับ
โอ้โห
เป็นไงบ้างครับข้างหลัง
ได้มาอีกสองตรงนั้น หลุด มัวกัดข้างๆเนี่ยมัวจะกดเปิดกล้องไง
กัดลูกแก่
ไม่
กัดอะไร
ซาดีน hardcore
อ๋อ
เรียบร้อยเลย ติดไอเนี่ยเพดานออกมาเป็นชิ้นเลย หลุด <laughs> มัวจะกดกล้องนะเปิดเบรกไม่ทัน
ข้างหลังนู้นเลย
ใช่นู่นช่วงนู้น
เลยโค้ง
เลยโค้งไปอีกครับ ไม่ช่วงเย็นมันเป็นคลื่นเลยนะ
อ๋อเยอะเลยเหรอ
ใช่ครับมันเป็นคลื่นเยอะผมก็ตีล้อล้อล้อปึ้งไม่โดนพี่นัทเป็นคลื่นตามมาเลยอ่ะ ผมก็ล้อตีได้มาสองตัวที่พี่นัทถือ อุ้ย2-3 โล2 โลกว่า
ตอนเย็นเหรอ
ใช่ครับ เพิ่งมาขึ้นดีตรงนั้นตอนเย็น
เฉยเลย
แถวนี้มีแต่ลูกป่าครับ
เห็นระยะแกเดินรอบผมก็เลย
ผมเลยเดิน ผมเลยยืนตีอยู่โอ้โหไม่ไหวยุง
โอ้ยุงเยอะ
ผมก็เลยเดินออกมา ไม่รู้ว่า
เดียวผมไปแป๊บเดียว
อ๋อ
ยุงมันโอ้โห
ไม่
ปุ๊บหลุดปั๊บเลย
อืม
ดึงของผมดู มีสายดูสาย
อ๋อ
ดูสายของผมดู ตัวเล็กๆไม่ต้องไปดูนะดูตัวใหญ่ๆนะ
นี่ ปลารวมนะครับนี่ครับ
แค่นี้
โอ้โหนี่
ไอตัวอีกสายสิ
ไหน
บอกไอตัวเล็กๆไม่ต้องไปดู
โอ้โหนี่ ตัวที่จะให้พี่เหรอ
อ๋อเนี่ยตัวนี้เหรอ
อ๋อขอบคุณมากจริงๆตัวเล็กก็พอแล้วนะ
เดี๋ยวผมแล่เลยบอกเอาหัวอย่างเดียวพอ
อือหือ นะครับ
นี่ตัวนะของนรนอ่ะ
ใช่ครับ
บอกที่บ้านว่าไม่ต้องหาออเดอร์แล้วนะ
ออเดอร์นะ
นะครับเนี่ย
ไม่ต้องเลยนะไม่ต้องไปรับออเดอร์ใครนะ
โอเคครับ ลากันด้วยภาพนี้นะครับบ๊ายบายแล้ว กลับบ้านยูฮู ไปแล้วครับ
เจอกันใหม่ครับ
ครับผม ลาด้วยบรรยากาศนี้ครับ คนจัดครับ ใจสุดๆครับ
ลาด้วยบรรยากาศ
ครับสวัสดีครับ ข้ามไป
เลือดหน่อยมันเลย เลือดหน่อย โอ้
ถึงแล้ว โอ้โห สุดยอด